เพื่อนๆ อันนี้เด็ดจัดเลยว่ะไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมเจ้าเก่าคนเดิมกับนาย F Pongpitak นั่นเองครับ และสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ของเรานะครับบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่น้องๆเนี่ยขอกันมาประมาณสัก 2-3 เดือนได้แล้วล่ะแต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ทำสักทีนะแต่วันนี้เราได้ทำกันแล้วครับเพื่อนๆนั่นก็คือคอนเทนต์ reaction เกี่ยวกับสิ่งปริศนาหรือสัตว์ปริศนานั่นเองครับว้าวต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยชอบจริงๆเลยนะอะไรที่มันเป็นปริศนาแล้วยังหาคำตอบไม่ได้เนี่ยบอกเลยว่าแต่ละคนแบบวี้ดว้ายกันมากและยิ่งถ้าเกิดเป็นคลิปที่มันมีหลักฐานยืนยันชัดเจนเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยยิ่งวี้ดว้ายเข้าไปใหญ่อย่างคลิปล่าสุดนะครับที่ผมเคยทำไปอย่างคลิปสัตว์แปลกใต้ทะเลที่ถูกถ่ายได้อย่างคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่ายอดวิวดีมากๆแล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยท่วมท้นเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นฮะเมื่อคนดูชอบขนาดนี้และเรียกร้องขนาดนี้วันนี้ผมจัดให้เลยละกันครับอีก5คลิปอีกเช่นเคยกับ5คลิปสัตว์ปริศนา ไม่เอาคำว่าสัตว์ปริศนาดีกว่าเจาะจงไปเลยละกัน5คลิปติดนางเงือกที่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงฮะ เอาเป็นว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าคลิปแนวนี้เนี่ยฮะผมให้ทีมงานเนี่ยเป็นการรวบรวมคลิปมาให้ผมส่วนตัวผมยังไม่เห็นคลิปแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีคลิปอะไรบ้างถ้ามันซ้ำหรือใครเคยเห็นแล้วก็คอมเมนต์บอกผมว่าหน่อยละกันนะเพราะผมให้ทีมงานผมจัดให้หมดเลยเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่านะครับเพื่อนๆกดไลค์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 กดไลค์ด้วยนะเพื่อนๆแล้วกดแชร์ด้วยนะครับผมถ้ากดไลค์กดแชร์กันแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับคลิปที่ 5 นี้นะครับทีมงานผมตั้งชื่อคลิปนี้ว่านางเงือกว่ายน้ำโชว์ครับ ที่ว่าผมบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเจอคลิปวิดีโอหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับการพบเจอสิ่งปริศนาต่างๆทางทะเลแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคลิปเหล่านั้นมักจะเป็นคลิปในเวลาตอนกลางคืนไม่ก็จะเป็นบริเวณน้ำลึกที่แสงเข้าไปไม่ถึงซะส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยแต่ทว่าสำหรับคลิปนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคลิปที่เจอกลางวันแสกๆเลยครับคือเหตุการณ์ในคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่งฮะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยได้มีเรือของนักท่องเที่ยวเนี่ย2กลุ่มด้วยกันโดยกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังเยี่ยมชมในบริเวณใกล้ๆเกาะอยู่ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่ากำลังถ่ายคลิปให้กับกลุ่มแรกอยู่ซึ่งในขณะที่กลุ่มที่2เนี่ยกำลังถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศให้กับคนในกลุ่มแรกนั้นปรากฏว่าเขาก็ต้องชะงักกับสิ่งที่เขาพบเจอในกล้องหรือในเฟรมของเขาเพราะมันได้มีบางสิ่งบางอย่างติดเข้ามาด้วยโดยบางสิ่งบางอย่างที่ว่านั้นมันก็คือจุดจุดจุดฮะ เกิดมาขนาดนี้ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าเพื่อนๆและเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันครับว่ามันคืออะไรกันแน่ถ้าพร้อมแล้ว let's go ครับ คลิปวิดีโอแอบสั้นไปนิดนึงนะเพื่อนๆแต่ด้วยความที่มันสั้นแล้วเนี่ยรายละเอียดมันสามารถโฟกัสได้ค่อนข้างที่จะดีระดับหนึ่งคือสำหรับตัวผมหลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ย คือต้องบอกตรงๆว่าโทรศัพท์มันเข้าอะไรตอนนี้เนี่ยแป๊บนึงนะเป็นเสียงก่อน คือต้องบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆว่าหลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยส่วนตัวผมอะผมแอบช็อกนะจะบอกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากการเราไปเล่นในแอปต่างๆแล้วก็กดเอฟเฟกต์ให้มันลอยขึ้นมาผมว่ามันก็ยากเพราะจากที่ผมดูเงาดูอะไรต่างๆแล้วอะมันไม่น่าจะใช่เอฟเฟกต์มันน่าจะเป็นเหตุการณ์จริงนี่แหละครับแต่จะบอกว่ามันเป็นปลาเหรอคือถ้าเราเห็นหางเนี่ยมันก็ดูเหมือนอาจจะเป็นปลาขนาดใหญ่ตัวหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นปลากงปลาเก๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าตัวใหญ่ๆอะเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ ผมอะติดอยู่อย่างเดียวก็คือมันเหมือนมีลักษณะเป็นร่างกายคนอะโผล่มาก่อนแวบหนึ่งเหมือนกับเป็นผู้หญิงอะโผล่หน้ามาเหมือนจะเลื้อยขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วหางมันก็ตวัดขึ้นมาเลยเว้ยซึ่งตรงเนี้ยมันเลยทำให้ผมเอะใจไปหน่อยว่าเฮ้ยหรือว่ามันไม่ใช่ปลาวะแต่สำหรับตัวผมถามว่าคลิปเนี้ยคิดว่าใช่นางเงือกไหม ผมเชื่อ60ไม่เชื่อ40ละกันครับก็คือเชื่อเกินครึ่งแต่ก็ไม่ได้เชื่อมากมายขนาดนั้นก็เกินครึ่งมานิดหนึ่งนะครับคิดว่ามันน่าจะเป็นนางเงือกแต่อีกส่วนหนึ่งคิดว่ามันอาจจะเป็นปลาอะไรสักอย่างก็เป็นได้ต่อมานะฮะคลิปที่4ของเรานะครับผมคลิปนี้นะครับทีมงานตั้งชื่อคลิปว่านางเงือกระยะประชิดครับโอ้โห มันหนักกว่าคลิปที่แล้วอีกเหรอสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานผมเนี่ยคาดว่าน่าจะถูกถ่ายได้จากประเทศฝรั่งเศสจากการเล่น surfboard กับเพื่อนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจคือภายในคลิปนี้นะครับถ้าเปิดดูในตอนแรกเนี่ยทีมงานผมบอกว่าตอนแรกพวกเขาก็เล่นเซิร์ฟในทะเลกันปกติทั่วไปแหละแต่ทีเนี้ยพอเล่นเซิร์ฟเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าพลัดตกน้ำบ้างตกทะเลบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องทั่วไปและปกติมากๆสำหรับการเล่นเซิร์ฟแต่ทว่าในจังหวะที่เพื่อนเขาคนนึงเนี่ยกำลังดีดตัวเองขึ้นมาจากน้ำแล้วเกาะเซิร์ฟตัวเองอยู่นั้นเนี่ยปรากฏว่ามันได้มีบางสิ่งบางอย่างครับชูหางขึ้นมาแล้วก็ตีน้ำหนึ่งทีใส่หน้าเพื่อนเขาไปเว้ยซึ่งไอหางที่ว่านั้นเนี่ยมันถือว่าใหญ่มากและที่สำคัญคือมันมีสีน้ำเงินระยิบระยับสะท้อนแสงอีกด้วยและด้วยความตกใจฮะเพื่อนของเขาที่เห็นไม่รู้ว่าเป็นหางปลาอะไรคิดว่าฉลามอย่างเงี้ยเขาก็รีบขึ้นบอร์ดทันทีแล้วก็ออกจากตรงนั้นทันควันเลยครับซึ่งตรงนี้จะเป็นยังไงอยากให้ดูในคลิปครับอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยครับ เพื่อนๆผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกเหมือนกับผมหรือเปล่าคือตอนแรกอะที่ผมเห็นคลิปแรกเนี่ยนะที่ตวัดมารอบแรกอะผมตกใจเว้ยผมคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นปลาใหญ่หรืออาจจะเป็นนางเงือกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่พอผมดูไปเรื่อยๆอะอันที่2อันที่3อะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสมจริงมากขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าตัวอะไรวะแต่ว่าพอเราดูไปเรื่อยๆมันจะมีจังหวะที่5เอ้ย4 5 6 7ใช่ไหมน่าจะ6หรือ7รอบนี่แหละที่มันโผล่มาที่ผมดูทั้งหมดอ่ะเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันแอบจงใจโผล่ขึ้นมายังไงไม่รู้อย่างนั้นหรือเปล่าวะคือผมอาจจะรู้สึกไปเองคนเดียวไหมผมไม่รู้แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะส่วนตัวผมเลยนะผมว่าน่าจะเป็นคลิปทำขึ้นมาสัก 70% ส่วนถามว่าเป็นจริงไหมผมให้30แล้วกันเผื่อใจไว้หน่อยแต่ผมรู้สึกว่าคลิปนี้เหมือนคลิปทำมากไม่เป็นไรฮะเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันนะครับผมหรือมันอาจจะเป็นคลิปจริงก็ได้ใครอาจจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็บอกไปใต้คลิปนี้ได้นะครับต่อมาในลำดับที่3ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะทีมงานผมตั้งชื่อว่าตัวอะไรบนโขดหินครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานผมบอกว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ค่อนข้างเก่าคาดว่าพี่เอฟเนี่ยน่าจะเคยเห็นแล้วนะแต่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่น่าสนใจพอสมควรเลยหยิบมาอยู่ในคลิปนี้นั่นเองโดยคลิปที่ว่านี้นะครับถูกถ่ายได้จากยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งฮะที่เขาได้ไปท่องเที่ยวที่ผาแห่งหนึ่งที่ติดอยู่กับทะเลซึ่งจุดที่เขาไปนั้นเนี่ยในตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาจะถ่ายวิวสวยๆทั่วไปแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติด้วยแต่ทว่าสายตาเจ้ากรรมนายเวรของยูทูบเบอร์ท่านนี้เนี่ยมันด้านไปเห็นตัวอะไรบางอย่างที่โขดหินเข้าซึ่งจะบอกว่าเป็นคนมันก็ไม่น่าใช่จะบอกว่าเป็นสัตว์มันก็ไม่เชิงจะว่ามันเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับ คือต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าไม่น่าใช่คลิปตัดต่อจะบอกว่าให้คนไปใส่ชุดนางเงือกแล้วกระโดดกระโดดดึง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 ผมว่ามันก็ไม่น่าใช่มันน่าจะลำบากและฝืนแบบบริบทร่างกายเกินไปแล้วมันคืออะไรล่ะผมมองแว็บแรกอะมองมันผ่านตัดนางเงือกออกไปนะผมมองว่าอาจจะเป็นซีลแบบที่เขาพูดในคลิปหรือเปล่าก็คือสิงโตทะเลหรือเปล่าแต่สิงโตทะเลทำไมมันดูเหมือนมีผมยาววะผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ผมคิดว่าคลิปนี้ผม ไม่น่าใช้คลิปแต่งงั้นผมให้คลิปนี้เป็นคลิปจริงแต่ถามว่าใช่นางเงือกไหมผมให้ 60-40 แล้วกันครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันนะฮะไปดูคลิปที่2กันดีกว่าหุยคลิปที่2กับคลิปที่1ทีมงานผมดอกจันไว้ด้วยนะ เอาละต้องเดือดแน่นอนงั้นเดี๋ยวเราไปดูในคลิปที่2กันต่อเลยดีกว่าหรือว่าคลิปติดนางเงือกที่ทีมงานผมตั้งชื่อว่าสัตว์ประหลาดอาบแดดฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานผมบอกว่ามันเป็นคลิปจากต่างชาตินะฮะในขณะที่เขาเนี่ยกำลังจะเลิกวิ่งจ็อกกิ้งในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งซึ่งสวนที่ว่านี้เนี่ยมันมีบึงน้ำอยู่ด้วยและโดยปกตินะครับคนที่เขาถ่ายคลิปนี้ได้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะออกมาวิ่งจ็อกกิ้งทั่วไปแล้วพอเขาวิ่งเหนื่อยเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปนั่งพักบริเวณบึงดังกล่าวแบบทุกครั้งที่เขาทำแต่สำหรับครั้งนี้นะครับมันกลับไม่ใช่แบบนั้นนะฮะเพราะในจังหวะที่เขากำลังจะไปพักที่บึงนั้นเนี่ยเขากลับเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยเหมือนกับกำลังนอนอาบแดดอยู่มองแวบแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นคนมองไปมองมารูปร่างมันประหลาดหน้าตามันประหลาดแปลกๆซึ่งไอ้สิ่งมีชีวิตประหลาดนี้จะหน้าตาเป็นยังไงต้องไปดูในคลิปครับ เพื่อนๆอันนี้เด็ดจัดเลยว่ะไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนี่น่าจะเป็นคลิปแรกที่ผมแบบมองว่ามันเหมือนคลิปทำแต่มันก็ไม่ใช่คลิปทำอ่ะคือผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าถ้ามันเป็นคลิปทำจริงอ่ะผมว่ายากมากเลยนะกับการที่กล้องเนี่ยส่ายไปมาแล้วยังทำให้เจ้าตัวนั้นอ่ะมันยังแบบขยับได้โดย smooth มากๆแล้วดูไม่ลอยอ่ะแต่ถ้ามันไม่ใช่คลิปทำอ่ะโอ้โห แต่ดูแล้วเนี่ยจากหลายๆอันที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้น่าจะชัดสุดแล้วก็มีหลายๆอันที่บอกว่าแบบเห็นนางเงือกไม่ค่อยชัดแล้วก็แต่ละอันที่เห็นก็ดูแบบนางเงือกในคลิปแม่งหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลยเนาะนี่ถ้าผมเจอนางเงือกอย่างนี้นะผมจะเอาเนี่ยให้นางเงือกกินเลย ไม่ PYCNOB อะไรขายของเลยเนี่ยไม่ PYCNOB ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมประเภทชงตัว boost สมองสำหรับสายเกมเมอร์และวัยทำงานที่อัดแน่นไปด้วยสารประกอบสูตรพรีเมียมนั่นก็คือ Pycnogenol สารสกัดเปลือกสนที่นำเข้าจากฝรั่งเศส 2. ซันไฟเบอร์ไฟเบอร์จากถั่วกัว 3. ซันเทียนีนสารสกัดจากชาเขียว 98% และ 4. สเปกตราสารสกัดจากพืชผลไม้และสมุนไพรมากกว่า 27 ชนิดจากสหรัฐอเมริกาเลยครับโอ้โห ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้นะครับผมมันได้ถูกบรรจุไว้ในกล่องเจ้า PYCNOB นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและถ้าเกิดสมมุติว่าเรากินเจ้า PYCNOB นี้เข้าไปนะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยลดความเหนื่อยล้าของสมองผ่อนคลายความเครียดแถมยังมีสมาธิเพิ่มขึ้นอีกด้วยโอ้โห บอกเลยว่ากินง่ายๆเพียงแค่ฉีกชงแล้วก็ดื่มเท่านั้นครับผมโอ้โหง่ายไหมล่ะเพื่อนๆ สดชื่น เอาเป็นว่าสำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าตอนกลางวันทำงานเหนื่อยๆแล้วรู้สึกเบลอเนี่ยผมแนะนำเลยครับเจ้า PYCNOB นี้น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนอย่างแน่นอนและตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นช่วงเปิดตัวจากราคาเจ้ากล่องนี้นะครับอยู่ที่590 บาทนะฮะตอนนี้ลดไปเลยครับผมเหลือเพียงแค่390 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆโอ้โห และเท่านั้นยังไม่พอฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่วันนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆมาแนะนำเฉพาะคนดูคลิปนี้เท่านั้นนะเพราะถ้าเกิดใครที่อยากจะซื้อเจ้า PYCNOB แล้วมาจากช่อง F Pongpitak นะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับเอาโค้ด THECFPONG เอาไปใช้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดจาก390ที่มันลดอยู่แล้วนะลดไปอีก100 บาทเหลือแค่ชุดละ290 บาทครับผมโอ้โห สุดยอดไปเลยบอกเลยว่าถ้าใครไม่จัดตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะจัดตอนไหนแล้วนะคุ้มขนาดนี้นะครับแนะนำเลยให้รีบสั่งซื้อกันตอนนี้เลยนะเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถสั่งกันได้นะครับผมอย่าลืมนะใครที่มีอาการเบลอใครที่แบบว่าอยากจะมีสมาธิกับการเล่นเกมหรือรู้สึกว่าแบบไม่กระปี้กระเป๋า PYCNOB ตัวช่วยดีๆที่เหมาะกับสายเสพคอนเทนต์และสายเกมเมอร์ดื่มปุ๊บสดชื่นปั๊บชาวเราต้องรีบไปหาจัดกันสักกล่องแล้วนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ผมจะแปะทิ้งไว้นะครับอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเราแนะนำสิ่งดีๆกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเผื่อใครดูคลิปเราแล้วอาจจะเบลอร์เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเพียงแค่สั่ง PYCNOB ครับแล้วก็เอามาดื่มแล้วก็ดูคลิป F แค่นี้ก็สบายหายห่วงเลยครับเอาเป็นว่าถ้าใครสั่งกันแล้วดื่มมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูคลิปเนื้อหาในวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผมและนี่ก็คือคลิปสุดท้ายหรือว่าคลิปอันดับที่1ของเราที่คาดว่าน่าจะเป็นคลิปจริงเกี่ยวกับนางเงือกโดยคลิปนี้นะครับทางทีมงานผมตั้งชื่อว่าสำรวจใต้ทะเลครับ เขาบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มีนาปี 2013 ที่ผ่านมานี้เอง โดยณตอนนั้นนะครับได้มีทีมสำรวจใต้ทะเลทีมหนึ่งเนี่ยได้ออกปฏิบัติหน้าที่สำรวจใต้ท้องทะเลที่ที่หนึ่งอยู่ โดยใช้ยานพาหนะเนี่ยเป็นเรือดำน้ำทั่วไปเลย โดยในการสำรวจครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นการสำรวจที่ใหม่โดยที่พวกเขาเนี่ยไม่เคยสำรวจมาก่อนเลยด้วย เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยพวกเขาก็จะเจอสัตว์แปลกๆสปีชีส์ใหม่ๆเยอะแยะมากมายใต้ท้องทะเลเลย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นการสำรวจที่ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว แต่ทว่าในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังตื่นเต้นกับความน่าอัศจรรย์ใจใต้มหาสมุทรที่สวยงามอยู่นั้นเนี่ยจู่ๆกล้องตัวแรกที่ถูกถ่ายได้จากทีมงานคนแรกเนี่ยที่กำลังแพลนไปหานักสำรวจอีกคนหนึ่งอยู่นั้น ปรากฏว่ามันได้ถ่ายติดตัวอะไรบางอย่างว่ายเลื้อยเข้ามาอยู่ด้านหลังเขาก่อนที่จะทุบกระจกเขาหนึ่งทีจนเขาได้ถึงกับสะดุ้งเลย แล้วหลังจากนั้นมันก็ว่ายน้ำหนีไปเลยครับ ซึ่งไอตัวที่ว่านี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปพร้อมๆกันเลยฮะ ฮะ เฮ้ย อันเมื่อกี้นะครับคือกล้องจากคาเมล่าหนึ่งนะเพื่ออาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวไปดูอีกคาเมล่าหนึ่งครับ เพื่อนๆนี่ถือว่าเป็นคลิปที่ผมยังยืนยันคำเดิมว่าถ้ามันเป็นนางเงือกอะคลิปนี้ก็น่าจะดูสมจริงที่สุดแล้วเว้ยซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าผ่านมา10 ปีแล้วอะข้อสรุปมันยังเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมแต่สำหรับตัวผมที่ยังได้รับข้อมูลเท่าเดิมเนี่ยนะครับก็ยังบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยคือแม่งเป็นคลิปที่สมจริงที่สุดละและคิดน่าจะเป็นคลิปนางเงือกตัวจริงด้วยผมยังยืนยันคำเดิมว่าสัตว์ใต้ท้องทะเลยิ่งลึกแสงยิ่งเข้าไม่ถึงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมหน่อยละกันนะครับอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปที่คาดว่าน่าจะติดนางเงือกทั้งหมดที่ทีมงานผมและผมได้รวบรวมมานั่นเองครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงในแต่ละคลิปนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนกับผมไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเกิดว่าคำพูดคำจาใดไม่สุภาพ หรือวาจาใดแล้วก็ข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่ด้วยและอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความเหนื่อยล้าอยากแก้ปัญหาทำให้สุขภาพเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้มันผมว่าตื่นมาแล้วสดชื่นลดความเหนื่อยล้าสมองต้องนี่เลยครับ PYCNOB อย่าลืมไปหาสั่งซื้อกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าวันในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนและอย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกของเราต่อให้ยังพิสูจน์ไม่ได้ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นเราจงมีชีวิตอยู่จนถึงวันหนึ่งที่มันสามารถพิสูจน์ได้แล้วเราถึงจะรู้คำตอบได้ว่ามันมีอยู่จริงหรือมันไม่มีอยู่จริงนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ